ต่อไปมันเป็นตำไทยนะครับ ปรุงรสด้วยกวนพาจวดคือกันนะครับ แซ่บทุกครัวนัวทุกคำอ่ะ ตำไทยนะครับ ได้ทราบข่าวว่าเป็นสัญจร ใครเห็นแล้วนะทุกคนใครเคยเห็นแล้วใครอยู่ในกลุ่มเฟซใครเห็นในช่อง YouTube แล้วในส่วนของรัฐบาลไทย ใบฟ้านะครับพิมพ์มาหน่อย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดนึงใครเห็นหลับพี่น้อง มีบ่ มีไหมเอ่ย หรือใครยังไม่เห็น เอาทุกคนพิมพ์หน่อยใครได้เห็นนะถ้าเห็นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับเหลือ ออมสินนะครับนะวันที่1จะมีออมสินด้วยนะ ก็จะได้ให้ มีไหมเนาะอ่ะทุกคนพิมพ์ตำไทย หรือว่ามันหลุดแล้วนะสัญญาณ ไม่เห็นคอมเมนต์ ไหนค่าคืออะไรเนาะ <laughs> ทุกคนพิมพ์ ตำไทยนะครับโอเคเห็นแล้วอ่ะตำไทยนะครับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับก่อนพาจวด นะตำไทยนะเริ่มจากออมสินเห็นแล้วนะครับ ต้องพูดส่งไลน์มา อ่ะ ออมสินนะพี่น้อง ประจำงวดวันที่1 มิถุนายนนะ ตามนี้นะครับ วิ่งรูด3เม็ดเดียว6 3 5นะครับนะให้ไป3หาง ไปกับ นะทั้งเทิงทั้งลุมนะ ทั้งเทิงและทางลุ่ม ทั้งเทิงและทางลุมเนาะพี่น้องทางสปป.ลาวคนสิเว้าแนวนี้ นะครับ เห็นเนาะ อะไรเนาะ อะไรครับคุณรุ่งโรจน์ <laughs> คือเรียกอะไร ตามมาในกลุ่มไลน์ อ๋อ เห็นในกลุ่มไลน์เห็นบ่อ่ะตำไทยนะ เป็นตัวเด่นนะครับเลขเด่นเงินล้านเนาะ ตัวเด่นนะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะงวดที่แล้วก็ น่าจะเป็น9เนาะตัวหนึ่ง มา9มันออก0อะไรทุกคน09อันนี้เป็น7และ8เจ้าตามมาตัวกลุ่มอีหยังเนาะคุณลุงโดดมันคือว่ามีจักโตของเจ้าคือเป็น6ฮะ เจ้ามาแต่ใส่563 564เลขอะไรเอ่ย <laughs> คุณลุงโลดบุญเต็ม มันบ่ใช่แล้วเนี่ย7กับ8มันมาสิเป็น563 564 569กลุ่มปลอมบ่ <laughs> เจ้าได้กลุ่มอีหยังมา รัฐบาลไม่มีสักตัวเลย6เด็กอีหยังเจ้า กลุ่มไหนล่ะ นะ ดูให้ดี นะ กลุ่มไหนล่ะ กลุ่มที่ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์มันไม่มี6นะทุกคน <laughs> คือตัวนี้นะครับ มันเป็นเน้น7และ8สงสัยกลุ่มปลอมหรือมั้ง นะครับ เน้นไปนะครับตามในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นคือชุด3ตัวนะครับ7 5 7เห็นไหมครับ7 5 8 5 7 9นะ8 7 5 9 8 5และ5 7 9นะครับ ใน6หางนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด่น7หรือเด่น8มีความเป็นไปได้นะครับบนไปล่างล่างมาบนได้เมิดพี่น้อง แม้แต่คนสิเว้าอยู่นี่นะครับ ก็เล่นทุกตัวไปกับบนล่าง เฮาบ่ฮู้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดแต่ตัวเด่นเนี่ย นะมันมีอยู่สองทางนะที่มันจะ เป็นไปได้ที่มันจะไหล นะครับนะที่มัน จะไหลนะ ก็คือ2ตัว มี8และ7เนี่ยถ้า8ก็มีความไหลเนี่ยก็คือภายใน3หางนั่นแหละ เนาะ นะคุณ ผิดงวดครับ อันนี้งวดที่แล้วเอาเจ้างวดที่แล้วจะเอามาซื้องวดดีได้จังไหน <laughs> จะไปเบิ่งอยู่ไสแล้วงวดที่แล้ว <laughs> งวดที่แล้วเนี่ยมันก็จบก็ลบทิ้งไปแล้วเนาะมันหวยออกมันไม่น่าจะไม่มี นะครับโอเคเห็นหมดแล้วเนาะ นะมักบ่พี่น้องชอบบ่ ชอบไหมนะโดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับ นะมาทุก งวดนั่นแหละนะครับใน2ตัวไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะครับนะลองเอาไปพิจารณา